ทำให้เกิดยังไงครับ
เกิดปัญญา
ครับผม
เมื่อจิตสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญา
ครับผมครับทำ
ให้เกิดปัญญาก็ต้องพาไว้จิตมันสมาธิแล้วก็ ต้องให้จิตมัน เดินตามอาการสามที่สอง ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อเนื้อกระดูกน้ำม้าม หัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าให้ให้มันเดินอยู่นี่เพื่อใจ อืม
วิธีเดินทำยังไงครับผมเดิน
สมาธิ คือดู อืม
อาจิตไปดูเลยครับ
คือดูผมดูผมเจ้าของ
ครับผม
อืมคือ นึกดูผมผมมันเป็นยังไงอาลักษณะเป็นยังไงมันเข้าไปในหนังลึกไปเท่าไรแล้วก็มัน อ่าออกมามันยาวมาเรื่องอะไร อืมทำไมมันจึงยาวมันมีที่สิ้นสุด อืมแล้วให้ให้เข้าใจให้ซึมซับที่ถึงใจว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันดูดูอันนี้ดูผมแล้ว ดูผมเสร็จแล้วอาการของผมดูเสร็จแล้วดูเล็บ อืมดูเล็บก็ทุกทุกเล็บเนี่ยทั้งเล็บมือเล็บตีนอะไรก็ดูทุกเล็บ อืมดูครับคือดูให้มันเห็นชัดเจนใน จิตใจของเราให้ซึมซาบถึงจิตถึงใจ อืมดูอาการลักษณะของมันมันเป็นยังไง
ตอนดูดูตอนนี้มันจะเกิดภาพประกอบด้วยหรือเปล่าครับผม
ไม่มี
ไม่มีภาพประกอบ
ไอ้ภาพภาพไม่มี
ความเข้าใจในใจเท่านั้น
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับภาพ
ครับ
อืม ให้รู้โดยปัญญาว่าเป็นอย่างนั้นลักษณะมันเป็นอย่างนั้นให้ดูปัญญารู้โดยจิตอันลึกซึ้งให้รู้ด้วยปัญญาแล้วก็ดูอาการตามจิตดูตรงทั้งหมด
ครับ ค่อยๆพิจารณาทีละอย่างละอย่างครับ
อืมทีละดูทีละอย่างละอย่างดูทีละอย่างละอย่างไป
ครับผม
เพื่อจะทำสมาธิของเราให้มีกำลังและสติก็มีกำลังจะด้วย อืม ดูเสร็จแล้วหมดอาการสามสิบสองไปแล้ว อืมแยกอีก
แยกนะครับ
อืม แยก ถอนผมกองหนึ่งกองหนึ่ง
ครับผม
ถอนเล็บไปกองหนึ่งฟันไปกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่ง ทำทำได้
ครับ
คือทำโดยโดยจิตจิตมันทำได้อืม
ครับ
กองหมดทุกกองแล้วก็ ให้ ลึกถึง อืม ดูหมดทุกกองแล้วก็ให้ดูให้ บริกรรมถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้ ให้จิต ให้มันรู้สึกว่าทุกขังนี่ทุกขัง อนิจจังอนัตตาแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นซึมซาบในจิตเหมือนเหมือนกันละ ดูจิตทุกขังทุกขังนี่จะให้ดูดูดูอาการของจิตละ ทั้งสามทั้งสามหลักนะ เรียกไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา จิตมันเป็นทุกขังมันเป็นยังไงดูมัน
ครับ
ดูอาการของจิต อาการจิตเป็นอนิจจังมันเป็นยังไง เป็นอนัตตามันเป็นยังไงให้ดูให้เข้าใจชัดเจนด้วยปัญญา
ครับผม อย่างเช่นจะพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนี้จะเป็นขั้นปัญญาด้วยหรือเปล่า
นี่ในตัวความปัญญาทำปัญญาเกิด
ครับ
ปฏิจจสมุปบาทก็ ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมาย ให้พิจารณาสังขาร
ให้พิจารณาสังขารอย่างเดียว
อวิชชา
ครับ
อวิชชา มัน เป็นตัวไม่รู้ถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง และใครรู้ดังตัวอวิชชาซะก่อนว่าอวิชชานี่คือของเรามันเป็นยังไง เวลามันเกิดอวิชชามันเกิดนั้นมันเป็นอย่างไรดูอาการของมัน ไม่พิจารณาที่อื่นดูที่ใจในร่างกายของเรานะ ตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาดูไปตามลำดับไป แต่ที่จริง ถ้าว่า เราพิจารณาตามแบบเป็นส่วนๆไปมันยาวไป ที่จริงให้เห็น อวิชชาเนี่ยชัดเจนโดยปัญญามันดับไปตามลำดับไป มันดับเอง มันเป็นเพราะไปแวบเดียวไปมันหมด แล้วทั้งทั้ง อวิชชาทั้งหมดนะตามเสียวมันดับเป็นลำดับดับไปเรื่อยๆมันดับไปเอง
เอ่อตอนนี้ วิธีที่จะ พิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยพิจารณายังไงครับ
ก็เหมือนกัน อืมเหมือนกัน
เช่น
เวทนาสัญญารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ดูรูปซะก่อนดูรูปซะก่อน แล้วก็ไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในการเป็น
ครับผมผมอยากได้รายละเอียดตรงว่าดูรูปดูยังไงครับผม
ดูรูปก็ดูที่ว่าเมื่อกี้ให้รู้จักรูปซะก่อน อืม เวแล้วก็ ดู รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดูไปตามเรื่องซะก่อน รูปมันเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไงสัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไง วิญญาณมันเป็นยังไงดูให้ละ ดูลักษณะของมันอยู่ในจิตทั้งหมดจิตอันเดียวนั่นละมันเป็นทั้ง ทั้งทั้งหา
มันจะเกิดคำถามคำตอบคนในจิตนะครับ
มันมันรู้เองมันรู้เองมันรู้ถึงความเป็นจริง
มันรู้เองขึ้นมา ครับ
มันรู้ถึงความเป็นจริง
เออตอนนี้ตอนที่พิจารณานี่นะครับผม
นี่พิจารณาอย่างนี้แหละ
ครับสมมติว่าพิจารณาตอนที่ว่าสมมติว่าสมาธิมันเข้าลึกเข้าไปแล้วถอยออกมาหรือเปล่าครับผม
ไม่ถอยอยู่ในสมาธิพิจารณาอยู่ในสมาธิให้จิตสมาธิเป็นกำลังให้พิจารณาได้ นี่ก็ปัญญาเกิดจากสมาธิ
ตอนตอนพิจารณานี่เราไม่ต้องยึดพุทโธไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องยึดไม่เอาไม่ต้องยึดบารกรรมไม่ต้องยึดว่างหมดดูให้รู้ให้ลึกซึมซาบถึงจิตถึงใจเลย อืม
ทีนี้ ครับถ้าสมาธิลึกไปเนี่ยก็ต้องถอนออกมา
ไม่ไม่ไม่ถอน
ไม่ต้องถอนนะครับผมแต่ว่าประคองจิตให้อยู่
ไม่ต้องถอน อืมแต่ของจิตแต่สติกับสมาธิกับจิตกับสมาธิให้อยู่ด้วยกันไป ในสมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ถึงความเป็นจริง อืม ถ้านอกจากสมาธิแล้วไปบัดเราเอาข้างนอกมันไม่ถูกมันไม่เห็นถึงความเป็นจริง
นั่นมันเป็น
ถึงแต่เราคาดคะเนเอาได้ก็ไม่ได้ความ
ครับ
อืมคือเรารู้ มันหมายความว่ารู้ถึงจิตถึงใจดูอาการของจิตใจการดูอันหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกันก็รู้ทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้ ในใจรวมว่า เมื่อเราดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าใจในในในจิตของเราอันลึกซึ้งแล้วก็ ให้รวม ว่ามูลธาตุทั้งห้า มูลธาตุทั้งห้าคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของว่างเปล่าให้ว่างให้หมดซะ เป็นของว่างเปล่าให้หมด ไม่มีอะไรจนไม่มีอะไรแยกออก แยกออกจากกัน มันในเวลามันอยู่มันเป็นรูปนะเวลาแยกออกกันจนเวลาแยกจนหมดจนหมดรูป แยกจนหมดรูปจิตของเราไปถึงที่ว่าง
ที่ว่างนี่หมายความว่าเอ่อ
หมายความไม่มีอะไรมันอยู่แม้เท่าเส้นขนที่เล็กที่สุดอยู่ในความว่างนะ มันก็อากาศอะไรมันอยู่ได้ มันเหมือนกับอากาศ ถ้าว่างจริงมันกับอากาศมันมีอะไรบรรจุได้ในอากาศแม้เส้นผมที่เล็กที่สุดอยู่ในอากาศก็บรรจุไม่ได้มันเปล่าว่างเปล่า ใช้จิตเป็นยังไง
ครับ
เป็น
เรื่องนี้คำที่ว่า รูปดับนามก็ดับนี่ไอ้นามนี่หมายความ
ดับพร้อมกันน้ำก็คือเวทนาสัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปนั่นแหละ แต่ดับแล้วดับพร้อมกัน
ครับ
เมื่อเวทนาสังขารดับพร้อมกัน
ไอ้นามดับตัวนี้มันมีความหมายคล้ายๆกับไอ้ สังขารมันครับคือหมายความสังขารดับคือไม่ไม่ปรุงแต่งเหมือนกันไหมครับ
มาหมดสังขาร
หมดสังขาร
หมายว่าเวทนาสัญญาสังขารมันก็หมดหมดความคิดไอ้ไอ้
หมดความคิดนึก
เออ
การปรุงแต่งไม่มี
บอกความปรุงคิดหมด ความปรุงแต่งปรุงแต่งไม่มี
เรียกว่า
หมดสังขารหมดสังขารอันเดียวหมดไปหมดแล้วทางอาการ มันหมดไปแล้ว
อันนี้เรียกว่านามดับ
น้ำดับ คือไม่คิด
น้ำน้ำดับไม่คิดหมายความว่า
คือไม่คิด หยุดคิด น้ำดับ หยุดคิดก็มันหมดทั้งรูปทั้งนามหยุดแล้วก็หมดทั้งรูปทั้งนามอย่างแต่ว่าง
ครับ ทีนี้คำว่าหยุดคิดเนี่ยครับผมเอ่อมันจะไป คล้ายๆมันจะเป็นมันจะเป็นว่าจิตมันจะไม่ได้ทำงานหรือเปล่า
ไม่ทำงานอะไรเลิกทำงานแล้ว มันมีอะไรงานไม่มีงานจะทำแล้ว คือว่า หมดงานหมดงานทำจิตมันหมดงานทำ
ครับถ้าสมมติอ่ะขณะนี้ที่เรานั่งอยู่คุยอยู่นี่ครับจิตมันมันมัน มันก็คุยไปตามปกติแต่ว่าไอ้ความว่างมันยังมีอยู่นะครับ
ความก็อยู่ในนั้นอ่ะความอยู่ในนั้นหยุดมันก็หยุด หยุดแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีตัวมีตนอะไร
ไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่มีการปรุงแต่งเราจะดูเห็นตัวเห็นตนไม่มีเพราะให้สำหรับ
ไม่ยึดถือตัวตนไม่ยึดถือรูปถือนามทั้งหมด
ไม่ยึด ไม่ยึดไม่ยึดทั้งหมดเลย
แต่ว่าการทำการพูดการจานี่ยังเป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ ให้เป็นให้เป็นให้รู้ไปตามธรรมชาติของมัน
ครับผมแต่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิต
เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
จิตไม่เกาะ
จิตไม่เกาะไม่เกาะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโลกนี้ไม่เกาะเลย
ครับผม
นั่น นั่นจิตว่างเปล่า
ครับ
ว่าง
ไอ้ตัวว่างเปล่าเนี่ยที่ชื่อว่าเนี่ยรูปดับนามก็ดับแต่นี้มันก็เหลืออยู่ตัวว่างฮะ
เลือดหัว
ตัวว่างทีนี้ก็เรียกอะไรครับที่เป็น เขาเรียกเป็นอะไรครับผม เป็นธรรมะหรือเปล่าเรียกเรียกว่าตัวเป็น
นั่นสมาธิสูงสุดตัวตรงนั้น
เป็นตัวตัวธรรมะที่สูงสุดตัวหน้าที่แท้จริงตัวนั้นใช่ไหม
ตัวนั้นนะแท้จริงที่นั้นนั่น
ครับ
คือเรียกว่า ใช้ชื่อก็ได้ไม่มีชื่อดอกแต่ว่าจะให้ชื่อ
สมมุติขึ้นมาชื่อหนึ่งครับ
นี่ต้องชื่อว่านามกาย
นามกาย
ชื่อว่านามกาย นามกายคือคือชื่อว่างนั่นเอง ว่างว่าง ว่างคือมัน มันว่างเปล่าไม่มีอะไรบรรจุอยู่ในความว่างแม้แต่นิดเดียว
ถึงแม้ว่าเราจะคุยเราจะคิดเราจะเราจึงคิดจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารแล้วก็ทำ